สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า วันนี้พี่โยก็ ยังเป็นวันหยุดอยู่นะจ๊ะพี่โยก็มาหาหน่อโจดเหมือนเดิม มาหากะเขาอังคารเหมือนเดิมนี่แหละจ้ะแต่ว่าเฮ็ดไม่ได้ก็เลยหน่อโจดได้หลายนะจ๊ะพี่โยก็เลย ว่าจะลองมาหาดูอีกแต่วันนี้พี่โยลองมาคนเดียวนะจ๊ะ คอยดูว่าจะได้หรือไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่า พวกพาน เขาก็พากันติดงานหมดนะจ๊ะพี่โยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลองมาคนเดียวแต่ว่าพี่โยก็จะไม่หาไปไกลนะจ๊ะไม่กล้าไปไกลก็จะหาใกล้ๆถนนนี่แหละจ้ะ คือจะไม่ขึ้นไปสูงนะจ๊ะเพราะว่า เราไม่ใช่คนในพื้นที่ได้ก็กลัวจะ หลงทางอะไรอย่างนี้นะจ๊ะก็เลย ว่าจะหาไกลๆเอานะจ๊ะ ไปจ้ะเดี๋ยวไปลุ้นเป็นกำลังใจให้กับพี่โยได้นะจ๊ะว่าจะได้หรือไม่ได้นะจ๊ะไปจ้า จ้ะหน่อแรกแหกมาเลยจ้ะ อืม โยเห็นข้างในนี่อีกเลย มาคนเดียวก็ถึงจะลำบากหน่อย <laughs> ไหนจะห้างมาโจดด้วยไหนจะต้องถือกล้องด้วยนะจ๊ะแต่พี่โยก็พยายามจะถ่ายให้ ได้เห็น ได้เยอะที่สุดนะจ๊ะโอ้ อืมตัวนี้ก็สองสามหนอเลยจ้ะ โอ้ยพี่โยเห็นหน่อใหญ่ๆข้างใน แบบก็ยาวเลยแต่ว่าเอาไปทอนได้นะจ๊ะ จ้ะโอ้ เมื่อวานนี่พี่โยก็เอาไปให้แมรี่เลยเด้อจ้ะขับรถเอาไปให้จาก เฉลิมพระเกียรติไปหนองบุญมากเลยเด้อจ้ะ ขับรถไปให้แมรี่เรียบร้อย พวกพานก็ไปได้นะจ๊ะ <laughs> อยากไปเรียนบ้านพี่โยจ้ะพี่โยก็ รีบไปรีบกลับนะจ๊ะพี่โยกลับมานอนอีกเพื่อที่จะมาหาหนอโจรนะจ๊ะก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนแมรี่ปอกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ได้เฮ็ดไปให้ดานะจ๊ะ สองหนอนะจ๊ะ จ้า กอนี่ได้หลายหนอนะจ๊ะ จ้ะ ก็มีทั้งหนอเล็กหนอใหญ่นะจ๊ะ ไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมาเลยจ้ะ เพราะว่าเป็นโจทย์หักพี่โยก็เลยไม่ได้เอาจอบเอาอะไรมานะจ๊ะอืมหนอใหญ่นะจ๊ะ จ้ะพี่โยมาเจอกอโจทย์ใหญ่เลยจ้ะแต่ว่าพยายามจะมุดหานะจ๊ะ คอยดูกันว่า จุดกอใหญ่ๆนี่จะมีหรือไม่มีนะจ๊ะ เห็นแล้วจ้ะ นะปุ๊บก็เห็นเลยจ้ะ อืมจ้ะ แต่ก็รอยมีคนมาหักไปอยู่นะจ๊ะ รอยหนอใหญ่ๆดี อืมจ้ะข้างในอึ๊บ อืม อืม ได้เอาจอบมาขุดจ้ะนี่ <laughs> โอ้ จ้ะ หน่อข้างใน อืม อืม จ้า หน่อข้างใน ต้องมองดูดีๆนะจ๊ะเพราะว่ามันยาวขึ้นมาแล้ว ตอนหน่อสั้นๆอาจจะไม่เห็นนะจ๊ะเพราะว่ากอมันเชิงจะลุกมาจากข้างล่าง แต่ว่าก็มีรอยคนมาหักไปดา หน่อจะโผล่มาอย่างนี้นะจ๊ะหน่องามๆนะจ๊ะ หน่อนี่ก็ลอยขึ้นสูงเลยนะจ๊ะจ้ะเดี๋ยวหักเอา ไปทอดเอาตรงบอนอ่อนๆนี่นะจ๊ะ โอ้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  โอ้ พี่โย โอ้รอยขวดแตกเลยจ้ะอ๋อพี่โยทับหัวเข่าทับ โอ้ย จ้ะ อืม แต่พี่โยเห็นหนอโจดจ้ะก็เลยจะมาหักเลยไปเพื่อเอาหัวเข่าทับตรง ขวดพอดีนะจ๊ะ อืม ไม่เป็นไรมากนะจ๊ะ รอยหนอขึ้นสูงโอ้ หามกับตำเลยจ้ะ อืม ช่างจะไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อวานนะจ๊ะเมื่อวานนี่กอหนึ่งกอหนึ่งก็ได้หลายหนอนะจ๊ะแต่กอนี่ก็ ห่างๆหน่อยจ้ะ หน่องามเลยจ้ะ อืม อืม จ้า อืม ขอห่างๆจะว่าหนองามๆดีด้วยจ้ะ อืม นี่ได้สีหนอจ้ะ <laughs> อยู่กับหมุดกับข้านห้าไปเรื่อยๆอย่างนี้จ้ะ หน่องามๆ หน่อใหญ่ๆงามๆอุ๊ย อืม หน่อ อืม โอ้ย หน่อใหญ่งามเลยดิจ้ะ อืม อืม สอง เหนียวนะจ๊ะ สาม จ้า สี่หน่อเลยจ้ะก่อน กำลังงามๆเลยจ้ะ มาจ้ะ โยกมาคนเดียวฮักคนเดียวอย่างนี้เลยจ้ะ หนึ่งหน่อแล้วจ้ะก่อน สองหน่อ โอ้ เข้ายากเลยนะจ๊ะ อืม ก็นี่สามหน่องามๆเลยจ้ะ ไปจ้ะเดี๋ยวหาไปอีกเรื่อยๆนะจ้า หน่อเป็น ป่านี่พี่โยยังไม่เคยเข้ามาหาเลยจ้ะแต่พี่โยจะไม่กล้าเข้าไปลึกนะจ๊ะเดี๋ยวนั่นเพราะว่าโยจะหาไกลๆถนนเอานะจ๊ะ อ๋อ อยู่ตรงนี้จ้ะจะไปเอาตรงนู้นนะจ๊ะ ถ้าเจอแบบว่าก้อนหนึ่งได้สามสี่หนอนี่ก็ดีใจจะเพราะว่ามันหนอใหญ่นะจ๊ะ โอ้เยอะหมดไปกัน โอ้ โอ้ โยก็ใช้ความ พยายามความสามารถพิเศษนะจ๊ะ อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะจ๊ะ <laughs> ลำบากแต่ก็สนุกดีนะจ๊ะนี่ นี่ก็ลอยหนอใหญ่ๆแต่ว่าเขาหักไปแล้วนะจ๊ะ ลอยหนอใหญ่ดีจ้ะ แต่โยยังว่าเหลืออยู่หนอหนึ่งจ้ะ อืม แต่ว่าก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อวานนี่นะจ๊ะแต่ว่า ก็มีพอให้ได้เก็บอยู่นะจ๊ะ ใหญ่งามๆนะจ๊ะ อันนี้เป็นหนอแหนงนะจ๊ะ ได้จ้ะ จ้ะ อืมตรงนี้น่าจะเป็นหนอ แหนงนะจ๊ะเนี่ย อืม จ้ะ ก็หนอแหนงจะเอาได้ด้วยจ้ะนี่ หนองามๆเลยจ้ะนี่ จ้ะ หน่อใหญ่ๆดีจ้ะเป็นโจทย์เขานะจ๊ะถ้าเป็นบ้านพี่โยก็ไม่ใช่โจทย์เขาจะเป็นแบบว่าพื้นที่ราบนะจ๊ะข้างในก็ อืม พี่โยจะมุดเขาไปเอา นอนนี่กันนะจ๊ะ มุดยากหน่อยนะจ๊ะอึ๊บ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  จ้า อันนี้ก็อันนี้นอนเอง นอนเองก็งามจ้ะ สามนอนจ้ะหนึ่ง สองสาม อืม อ๋อนี่ก็ยาวเลยจ้ะ อืม จ้า จ้า โอ้หน่องามๆสองหน่อเลยจ้ะก้อนนี่ จ้าฝั่งนู้นได้เลยจ้ะ หน่องามๆเลยจ้ะ โอ้ อุ๊ยหน่อหนึ่งดิจ้ะ จ้ะนี่พี่โยก็หา ได้มา สักระยะหนึ่งเชิงเดินขึ้นมาไกลเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่โยต้องขอ ลงไป เลาะแถวรถก่อนจักหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าเดินขึ้นมาไกลแล้วเชิง กลัวว่า จะหลงไหมอะไรเงี้ยจ้ะ มันเป็นเขานะจ๊ะซึ่งเป็นสถานที่ที่ว่าพี่โย ก็ ยังไม่เคยมานะจ๊ะ ก็เลยลองมาหาดูแต่ว่าพี่โยพยายามจะอยู่ไกลๆถนนนะจะไม่ ไม่ไปไกลรถไกลถนนแต่ว่า เผลอเดินขึ้นมานี่ก็ โอ้เหมือนไกลอยู่ด้วยจ้ะ โยเดินไป ดูบอลรถจอดกันนะจ๊ะบา โยจะ กลับมาถูกที่ไหมนะจ๊ะ พี่โยก็ว่าเหมือนพี่โยมาไม่ไกลรถนะจ๊ะแต่ทำไมพอเดินขึ้นมาแล้วยังไกล นี่ก็ได้ เกือบยามหนึ่งนะจ๊ะไปปอกก็ได้จัก น่าจะจักกิโลอะไรเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวโยไปปอกแล้วก็ ต้ม ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะจ๊ะ ว่าคงจะยังไม่ได้กลับไปให้เมลี่วันนี้นะจ๊ะ บรรยากาศ จะเป็นโล่งๆอย่างนี้จะแต่ว่า พอหันซ้ายหันขวาแล้วเอ้า ไม่เหมือนที่ทางเหมือนกันหมดทุกที่เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวหาทางออกกันนะจ๊ะ แต่ว่าก็จะได้ยินเสียงรถเสียงอะไรอยู่นะจ๊ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆถนน พี่โยก็ว่าพี่โยเดินไม่ไกลนะ ไปมากลายเป็นไกล ไปจ้ะแล้วก็จะถึงถนนแล้วล่ะจ้ะ พี่โยก็เดินมาถึงรถแล้วเด้อจ้ะ คิดว่าจะจะหลงเพราะว่ามันมืดไปหมดเลยจ้ะมืดฟ้ามัวดินเลยจ้ะ ดีว่ายังเดินมา บ่อนรถจอดถูกจ้ะ คิดว่าแต่ตัวเองจะหลงไปแล้วเด้อจ้ะ พี่โยก็จะ มีฝูงงัว อยู่ก็ข้างๆรถพี่โยจะพี่โยเลยยังไม่กล้าเดินไปนะจ๊ะ มันจะฝูงงัว อยู่แถวรถพี่โยเลยนะจ๊ะ อาจารย์หลังจากที่ว่าพี่โยไปหารถเสร็จสรรพเรียบร้อยพี่โยเข้ามาหาหนอโจต่อนะจ๊ะ เพราะว่า ออกไปดูรถได้แล้วก็ <laughs> จำไปดูทางได้นะแต่ว่า จะ เห็นรถไหม โยกลับเข้ามาหาคืนนะจ๊ะ พอให้ ได้อีกจักหน่อยนะจ๊ะ ไปหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ไป เดี๋ยวพี่โย ขออนุญาตวันนี้กลับก่อนจะพอดีมี ธุระนิดหน่อยนะจ๊ะมีคนโทรมานะจ๊ะ จ้ะ จ้ะเดี๋ยวพี่โยจะ กลับก่อนนะพอดีเพื่อนที่ว่าพี่โยมาหาหนอโจดด้วยนะจ๊ะพอดีเหมือน แม่เพื่อนจะไม่สบายแล้วก็ไปโรงพยาบาลนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โย ก็เลยจะพา เพื่อนกันที่ว่านั่นแหละจ้ะไปดูแม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โยก็ต้องขออนุญาตกลับก่อนจ้ะวัน นี้ นะ เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า